ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเราพบว่าเม็ดเลือดขาวจะมีการหลั่งสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกติ สารทั้งสามตัวนี้ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นนะคะ
ครับบิมสูตรสีชมพูของเรานะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะลดสารทั้งสามลงมาได้อย่างชัดเจนเมื่อรับประทานต่อเนื่องเป็นเวลา
ค่ะ
สิบห้า วันนะครับ
อืม
เราก็สามารถที่จะแสดงได้กราฟได้ด้วยกราฟอย่างนี้ครับเปรียบเทียบระหว่างคนที่กินบิมสีชมพูกับคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับซึ่งเป็นสีชมพูจางนะครับชัดๆอย่างนี้
อือฮึ
ที เอ็น เอฟ อัลฟามาตรฐานจะเป็นอย่างนี้ครับ interleukin หก interleukin เจ็ดก็ระดับแค่นี้นะครับแต่คนรับประทานบิมสูตรสีชมพูของเราจะสร้างแค่นี้เองนะครับแล้วก็เกินครึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นลดลงชัดเจนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็การลดลงของสารสามสามนะครับก็จะทำให้ความรุนแรงการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆลดลงไปด้วย
อือฮึ
อย่างเช่น เอส แอล อี ผื่นคันทางผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษ ซึ่งก็คลายไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับโรคสันนิบาตแผลในปากตับแข็งและหอบหืดด้วยนอกจากนี้ครับสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลของเราก็คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งสกัดมาอย่างเอาแต่ยอดของมันแล้วบรรจุในแคปซูลนะครับยังมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะครับซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำในข้อต่างๆทำให้เกิดอาการดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องด้วย
สองปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอหมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
มาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัวอ่าไม่กิน
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้ เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนก่อนหน้า
ทรมานนะ
ก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เออเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> เออใช่ เราก็นั่งอยู่นั้นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ
<laughs>
รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
อ่า ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เออเฮิร์ตมาอืมน้อยใจ
น้อยใจนะ แอบร้องไห้ไหม
ไม่ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
มาม่า
อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาท
อ่าฮะ ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ปีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็ก็เออน่าเชื่อถืออ่า
อยากลองดู เออแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ลองพอพอลองสี่วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
เออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณคุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหกแล้วว่า ไปเดินตั้งสี่กิโล
โอ้
โอ้
ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่าเจ็ดสิบหก
ใช่
เดินไปสักสี่กิโล
เจ็ดอ้อ สี่กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปขาไปโอเค
อ่าขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คนสามสิบกว่าสี่กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ่าแต่ครับ
แต่หมาม้าลืมตัวเลย
ลืมลืมลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมัน
เมื่อย
มันเมื่อยเมื่อยแล้วตึง
มันเมื่อยและตึงนะฮะอาก็ได้ลองทานดู
อืม่ ทานดู
ใครเป็นคนจัด อ่าให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง
เตรียมเอง
มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
<laughs> ไม่อยากรู้เหรอว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
มาแล้วแล้วแล้วน้องหมอประจำหมอประจำที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวาน
ครับ อืม เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราเราหมามาก็ เอาเอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่แก
เอ่อทานได้ไหม
อ่าแก
อ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องนี้
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
อ่าบอกได้แล้วเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาเอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะนะให้ให้กับคนที่เขา
อ๋อ
เออเอาบุญ
จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหม่าม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่เออ
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี เออ ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้าแล้วเบาหวานสองร้อยห้าสิบ
เบาหวานสองร้อยห้าสิบน้ำตาลสูงสองร้อยห้าสิบ
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มเริ่มเริ่มทานมา เอ่อเดือนเดือนแรก เหลือร้อยสี่สิบสอง
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะเออขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
ขาก็ไม่บวมด้วย โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โน เออ
นี่คุยคุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหม่าม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆ เออสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด คิดว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
เออใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ
แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
มอไซค์ชน
<laughs>
ค่ะ
โดยการที่ตัวเองเนี่ยซ้อนซ้อนมอไซค์แล้วก็ไปทำบุญ ปรากฏว่าพอชนล้มลงไปเนี่ยแขนมันหัก ข้อมือด้านขวาเนี่ยหักม้วนเลย แล้วก็ไปรักษาโรงพยาบาลตามปกติ ทีนี้ผลที่ได้มาก็คือไหล่ติด ไหล่ติดเสร็จก็ไปทำกายภาพบำบัด
อืม
พอกายภาพบำบัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้างขวาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอ่ะมันจะตึงตึงตึงตลอด
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่ามันเป็นผลจากการที่เราล้มตอนนั้นนะคะเราก็รักษาด้วยวิธีทางหมอบ้างทางแพทย์แผนไทยบ้างก็ช่วยกัน แต่อาการที่มันตึงไม่หายสักทีคือตรงสะโพกนะคะที่เขาเรียกว่าสลักเพชรเนี่ยคือมันระบมทั้งแถบเลย
อืมค่ะ อืม
ก็มีการทานยาทานยาแก้ปวด แล้วก็พบแพทย์บ้างไปทำกายภาพบำบัดบ้าง
ค่ะ
สลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จนกระทั่งปีห้าห้า
ค่ะ
ก็มารู้จักผลิตภัณฑ์ของดรพิเชษฐ์เนี่ย ใช่ใช่ใช่
เอาเลย อืม
ถามว่าทานไปเท่าไหร่ดิฉันใช้เวลาประมาณสัก สองเดือน
ค่ะ
สองเดือนจากที่สะโพกเนี่ยที่เคยปวดอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะว่าตอนหลังก็ไปนวดนวดพอทานไปได้สักสองสองกระปุกเนี่ยปรากฏว่าเอ้ยทำไมรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
เวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะไม่ไม่ต้องกดตรงนี้ละเวลาขึ้นบันไดจะกด แล้วเวลานั่งเนี่ยปกติแล้วไปวัดเนี่ยทุกคนก็จะนั่งชันเขาเรียกอะไรนะนั่งพับเป็ดเนี่ยเอาเข่าเข้ามาเนี่ยนะพับเพียบด้วยแล้วก็เอาเข่าเป็นเทพนมอะเทพนมหรือไม่ก็เทพธิดาเงี้ย
ค่ะ ครับพับเพียบพับเพียบใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
มันไม่ปวดน่ะแล้วก็ชอบใจตรงที่ว่าไอ้ตรงสลักเพชรมันไม่ปวดน่ะเออแล้วเดินเหินจะสังเกตได้ว่าดิฉันมาที่ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยมารับประทานทางผลิตภัณฑ์อาจารย์เนี่ย
อ่า
จากคนที่เคยใส่แต่รองเท้าเตี้ยๆเนี่ย
ค่ะปัจจุบันเป็นยังไงคะ
ต้อง ปัจจุบันดิฉันเนี่ยนะคะดิฉันใส่ส้นสูงได้ดีใจมากเลยอะค่ะ
อ๋อ ถ่ายได้เลยนะคะวันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงมา
<laughs> ต้องบอกว่า อ่าใส่สามนิ้วได้แล้ว
ค่ะ
ทุกทีนี่จะใส่ไม่ได้
อืมค่ะ
คือคือมันก็ตอบโจทย์เราได้ว่า เออ มันดีขึ้นมากเลยอะ
ปัจจุบันนี่คือคุณภาพชีวิตอย่างที่บอกคือเห็นได้ชัดเลย
ดีมาก ค่ะคือก็ยังอยากสวยอยู่อะยังอยากใส่ส้นสูงอยู่อะค่ะ
ยังยังสวยตอนนี้ โอ้โฮ
ใช่ใช่
ค่ะถือว่าดีขึ้นเยอะมากนะคะ
มากมากเลยอะค่ะก็ต้องยอมรับอะค่ะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ปวดที่ส้นเท้ามากเลยค่ะตอนจะลุกจากที่นอนนี่จะลำบากมากตอนตื่นนอนเนี่ยลำบากมาก
ค่ะ
ก็ลองทานแต่อาการของส้นเท้าเนี่ยหายไปโดยเราไม่รู้ตัวค่ะ พอเราตื่นนอนขึ้นมาเราก็ปกติอะทีนี้ทุกวันทุกวันทุกทีมันเคยลุกขึ้นลำบากทำไมตอนนี้มันเดินได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
แต่ก็ยังมีเจ็บนิดหน่อยนะคะ
อืม
เข่าข้างซ้ายเนี่ยเจ็บเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะขับรถมาก
ค่ะ
เพราะรถนี่ไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้
อืมใช้เป็นเกียร์กระปุก
มันเหยียบคลัตช์ใช่ใช่เหยียบคลัตช์ตลอด
มันต้องมีคลัตช์มันต้องมีเบรกมีต้องคันเร่งอืม
มันจะเจ็บเจ็บหัวเข่าเนี่ยเจ็บเสียวมากเลย
ค่ะ
ก็ก็พยายามทานตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นบางทีแบบบางวันไม่เจ็บอะบางวันก็เจ็บยังมีอาการอยู่บ้างนิดเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ถือว่า
มันดีขึ้นดีขึ้น
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้ว
ใช่ใช่
แล้วที่บอกว่าปกติเวลาลุกขึ้นมาแล้วเจ็บ
ลุกขึ้นมาใช่ ตอนลุกขึ้นนอนเนี่ยดีมากเลยตอนลุกนอนเนี่ยจากที่เราเคยโอ้โหกว่าจะเดินได้เนี่ยลงจากเตียงนี่ลำบากมาก
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยลุกลุกจากเตียงพอเราลุกขึ้นนั่งแล้วสักพักหนึ่งก็เดินได้สบาย
เดินได้สบายเลยค่ะ
อ่าฮะเดินได้สบายค่ะ
ค่ะ
ดีมากค่ะ
ถือว่า
ของผลิตภัณฑ์อาจารย์นะคะขอบคุณค่ะที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ทำให้คุณภาพชีวิตในวันนี้ของเรานี่ปกติขึ้นจากเดิมซึ่งลำบากมากในการลุกจากเตียงนะคะ
ค่ะ ค่ะ